อะไรผู้ชายชั่วๆแบบเนี้ย
เขาอาจจะมีเหตุผลเขาก็ได้แก โรคหัวใจ
เจ้าโหนี่แกป่วยเหรอ
ไม่ ไม่จริง ไม่จริงอะ
เจ้าโหเจ้าโหเจ้าโห เจ้าโหแกฟื้นสักที
เกิดอะไรขึ้นหรอ
แกได้หายจากการเป็นโรคหัวใจแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
คือ ที่โรงพยาบาลเขามีหัวใจสำรองพอดีอะ
โกหก แกบอกฉันมาเถอะ
จริงๆแล้วเน็ตเป็นคนให้หัวใจกับเธอ
ไม่จริงอ่ะ
คุณหมอต้องช่วยแฟนผมนะครับ
แต่มันอันตรายมากเลยนะคะ ถ้าการผ่าตัดมันผิดพลาด
ครับ ผมยอม